เฮ้ ขอต้อนรับเข้าสู่หูเคลือบทอง และมาพร้อมกับแชมป์เก่าของเรา แอดมินกายนั่นเอง และผู้ท้าชิงอีกสองท่าน
อย่าเรียกผู้ท้าชิงเลยอย่าเรียกผู้ท้าชิงเลย
เรียกมา
พูดถูกเลือก
มา
วันนี้วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ เป็นแชมป์จากรายการน้องทำไม เดี๋ยววันนี้น้องซีจะร้องเพลงให้ฟังทั้งหมดแปดเพลง
อุ้ย
มากันที่เพลงแรกครับ
ครับ
เอามาแล้ว
เราที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่
เร็วไปหนู
ได้ยิน
ยากเลย
เป็นแบบไหนไม่รู้
รู้แล้วครับ
เอาครับ
จะรักหรือจะร้ายครับผม
ถูกต้องโอ้โหเพลงแรก
ลองว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน
ดวงดาวดวงหนึ่ง
ตอนที่ร้องแล้วเหรอเนี่ย
สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ
ตอบครับ
รถไฟบนฟ้าปะ
ผิดครับร้องต่อแล้ว
เพลงนั้นแหละ
ถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ
ร้องเป็นเพลงสิครับอย่าพูด
ปฏิทินจากนี้มี
ตอบครับ
ดาวหางฮันเล่ครับผม
โอ้โหถูกต้องครับผม
ปฏิทินมา
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้ว
ท่านฮุกมา
จะขอแค่เพียงกอดเธอได้ไหม กอด
โอ้โห
กอดครับ น็อต
ใช่ครับโอเค
ขอแค่เพียงกอดเธอได้ไหม ก่อนเธอจะทิ้ง
เพลงต่อไป สามคะแนนแล้วนะคุณน่ะ
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่ได้พบ
ผมไม่เคยฟัง
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ
ร้องดัง
รักฉัน
ขอให้ตอบไม่ร้องเพลง
อ่ะผมขอตอบ
ๆครับ
ข้างหรือเปล่าคือข้างอะไรสักอย่าง
ผิด
อ๋อ
อ่ะ
ขอตอบไป
ครับยกมือ
พิงปะ
ถูกต้องพิงจากนนทนนท์นั่นเอง
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบใคร
เพลงที่เท่าไหร่ฮะเพลงที่ห้า
เพลงที่ห้ามา
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้
เก้านาฬิกาแล้ว
เก้านาฬิกา
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจาก
มา intro นานเหลือเกินเพลงนี้
หัวเราะ
คือรู้ว่าเพลงอะไรแต่ไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไร
ไปกับเธอทุกครั้ง แม้เธอจะไม่หันมา
เวอร์ชันพีคพัทยา
ฉันจะ
คนนอกสายตาแล้ว
ผิดผิดชื่ออะไรเต็มๆไม่เอาต้องตอบให้ถูก
อ้าวไม่ใช่คนนอกสายตา
สามพยางค์
นอกสายตา
นอกสาย
เย้
อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล
โดนช้อน
เพลงพิเศษนะคะแนนพิเศษของเรานะ
กี่คะแนนครับ
ห้าคะแนนไป
I've been chasing, chasing above the we can name and face this
Walk away
เฮ้ย Walk away ถูกต้องฮะ มา
วันที่เธอทิ้งฉันไปเมื่อไรก็เหมือนเก่า
เจ็บที่แผลที่ไม่หาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกแผลที่ไม่มีวันหาย
อ่าถูกต้อง
ทำไมยังต้องรักเธออยู่ ยังคิดถึงเธอ
และนี่คือบทสรุปของ อี พี สองเรานั่นเองกายได้แชมป์ไป และสำหรับใครที่อยากได้ลำโพงแบรนด์ดัง ๆ แบบนี้ แบรนด์ดีแบบนี้ต้องไปซื้อที่ไหนฮะ
แอดไวครับผม
อื้อหือทำไมต้องแอดไว้ฮะ
เพราะว่าโปรดีลำโพงครบครับผม
สุดยอดฮะ และนี่คือ JBL PartyBox Encore ที่ได้มามาเอาไปร้องเพลงสนุกๆที่บ้านได้
ครับ
ครับ
แล้วก็ฝากกันด้วยนะสำหรับหูเคลือบทองนะ อี พี หน้าจะเป็นอะไรจะสนุกแค่ไหน รอติดตามชมกันได้ฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน นึกถึงไอทีนึกถึงไว้จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ